สวัสดีค่ะ รวมรถมือสอง jk ค่ะ สี่หมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นนะคะ รถเก๋ง Toyota Corolla Altis นะคะ รถยนต์ปี ศูนย์สี่ นะคะ คันนี้เลยนะคะ ภาษีปี หกห้า นะคะ เครื่องดีเกียร์ดีช่วงล่างดีนะคะ พร้อมใช้งานเลยนะคะ เป็นเครื่อง เจ็ด เอ นะคะ แต่ว่าก็ลงเล่มแล้วเรียบร้อยนะคะ ไม่มีปัญหานะคะทุกท่าน ใช้งานกันได้ปกติเลยนะคะ เกียร์ออโต้ค่ะ รถสีสันรอบคันโอเคเลยนะคะ สวยๆเลยนะคะ ล้อแม็ก ภายในก็เป็นเบาะเดิมๆนะคะทุกท่าน แดงดำนะคะ ตัดกันนะคะ สวยหรูดูดีนะคะ ภายในตามรูปเลยนะคะ พวงมาลัยแต่งค่ะ ซื้อไปได้ตามนี้เลยนะคะทุกท่าน รถสวยสภาพดีนะคะ สนใจรถยนต์คันนี้นะคะ มาทดลองขับกันได้เลยนะคะ รถเก๋ง Toyota Corolla Altis นะคะ เกียร์ออโต้ ราคาไม่แรงค่ะ ถูกกว่าท้องตลาดมากมายนะคะ เพียง สี่หมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นนะคะ เบอร์โทรติดต่อเจ้าของอยู่ที่ใต้คลิปนี้นะคะ ท่านใดสนใจมาทดลองรถกันก่อนได้นะคะ ที่จังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ อำเภอด่านช้างค่ะ เบอร์ติดต่อเจ้าของเราใส่ไว้ที่ใต้คลิปนี้นะคะ ท่านใดอยากสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ โทรมาได้เลยนะคะ เป็นรถอดีตแท็กซี่เก่านะคะ ราคานี้นะคะ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะ พบกันได้ใหม่ในคลิปหน้า ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ